สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ Wongautocar อยู่กับนี่เลย All New INNOVA ZENIX นะครับ ตัวนี้เป็น 2.0 HEV คือถ้า เป็น Innova รุ่นใหม่ที่จำหน่ายในปี 2023 เนี่ยเพื่อนๆจะได้เครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดครับ ทั้ง 2 รุ่นเลย มีทั้งรุ่น ด้านหลังเนี่ยก็คือรุ่นพรีเมียมนั่นเองครับ แล้วก็จะมีตัวรุ่น Smart นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีอะไรที่แตกต่าง มีอะไรที่พัฒนาขึ้นบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้เลย
ระบบส่งกำลังของ All New INNOVA ZENIX นะครับ ทั้งรุ่น HEV Premium แล้วก็ HEV Smart จะใช้เครื่องยนต์เดียวกัน เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียงนะครับ ขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 152 แรงม้าครับ แรงบิด 188 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 83 kw แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 206 นิวตันเมตร พอจับคู่รวมกันนะครับ แรงม้าจะได้สูงสุดอยู่ที่ 186 แรงม้านั่นเอง จับคู่กันกับเกียร์อัตโนมัติ ECVT นะครับ พร้อมกันกับขับเคลื่อนล้อหน้า พอเป็นรถที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับกำลัง0ถึง100เนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ จากเดิมเนี่ยทำได้อยู่ราวๆสักประมาณ 11 วินะครับ ของใหม่ได้เพียงแค่ 9 วิเท่านั้นเอง
พูดถึงขนาดแล้วก็มิติของตัวรถกันก่อนนะครับผมมิติของตัวรถเนี่ยเขาทำได้ดูอวบอั่นขึ้นครับทำให้มันดูเป็นรถครอบครัวที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติความยาวของตัวรถ 4,760 มิลนะครับแล้วก็ความกว้าง 1,850 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความสูง 1,790 มิลลิเมตรคือถ้าความกว้างกับความยาวของตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างละ 25 มิลครับแต่ความสูงอาจจะลดลงไปสัก 5 มิลนิดเดียวเท่านั้นนะครับที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือระยะฐานล้อที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับระยะฐานล้อเนี่ยเป็น 2,850 มิลลิเมตรของเดิมเนี่ยมันประมาณ 2,700 กว่าๆนะครับเพิ่มขึ้นมา 100 มิลลิเมตรถือว่าเยอะใช้ได้ support การนั่งโดยสารครอบครัวแบบนี้เลย ช่วงล่างของเขาก็ถูกพัฒนาขึ้นครับ การดีไซน์การใช้แพลตฟอร์มของตัวรถยนต์เนี่ยเปลี่ยนใหม่ก็คือใช้แพลตฟอร์ม TNGA นั่นเองครับ ส่วนการ Suspension หรือระบบการสะเทือนด้านล่างของเขานะครับ ด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็ด้านหลังเป็น Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลงนั่นเอง สีจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลยนะ เหมือนกันเลย ก็คือสี Dark Steel Mica นั่นเองครับ ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่คันนี้มันเป็นสีน้ำเงินอมดำๆหมึกๆนะครับ แบบขับกลางคืนน่าจะสวยมากเลยแต่เนี่ยเห็นป่ะเขาเล่นกับแสงไฟได้ดูดีมากๆเลยครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เรากำลังจะไปถ่ายจะเป็นรุ่น Smart นั่นเอง จะเป็นสี Altitude Black Mica นะครับ แล้วก็จะมีสี Silver Metallic แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสีขาว Platinum White Pearl นั่นเองครับ ระบบความปลอดภัยที่เขายกมาใส่อย่าง Toyota Safety Sense 3.0 นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันก่อนชน ป้องกันก่อนชนเนี่ยสามารถอ่านคนมอเตอร์ไซค์รวมทั้งรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยอ่านออกได้ค่อนข้างเยอะครับเขามีการพัฒนาใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเอง แล้วก็ระบบความปลอดภัยอื่นๆเขาก็จะมีระบบ รักษาการทรงตัวนะครับ ระบบการหมุนร้อนฟรี ระบบช่วยออกทางลาดชัน ระบบ แจ้งเตือนมุมอับสายตาก็ blind spot ก็มีครับผม แล้วก็ระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในกลางเลนนะครับ หรือระบบ Lane Departure Alert นะครับ พร้อมหักกลับให้เราก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ระบบ Cruise Control นั่นเองถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยนะ ทั้ง 2 รุ่นมีเหมือนกันเลยนะครับ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็ไฟหน้าจะเป็นใช้โครเมียมเป็นหลักครับผม แล้วก็ทำเป็นแบบ curve สวยๆแบบนี้เลยนะ เหมือนปีกนะครับ ไฟจะเป็น reflector นะครับ ด้านในเป็น LED แสงสีขาว แล้วถัดลงมาด้านล่างครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ทำรมดำมาด้วยนะ <laughs> โอ้โหดุมากๆเลย แล้วก็กรอบเฟรมตรง ชุดโคมไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นสีเงินเงินครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปทำให้มันดูออกแนวสายลุยนะครับ พร้อมมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เนี่ยจะด้านหน้ามีทั้งหมด 4 จุดนะครับ ฝั่งละ 2 ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1 นะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นอีก 2 รวมเป็น 4 กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทาเมทัลลิกครับ จะเป็นเทาอมดำนะ แล้วก็โลโก้จะเป็นสีดำแบบนี้เลย พร้อมกับกล้อง 360 องศานั่นเอง ทำงานควบคู่กับกล้องด้านบนที่ผมพูดไปตามต้นก็คือเรื่องระบบความปลอดภัยนั่นเองครับ ด้านล่างก็จะมีไฟ fog lamp มาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านล่างเนี่ย หรือช่อง ดูดระบายอากาศด้านในเนี่ยจะทำมาเป็นชิ้นงานพลาสติกแบบนี้นะครับ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็พยายามส่งต่อมาถึงด้านข้างครับลวดลายคิ้ว หรือว่าพวกสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยจะทำมาเป็นชิ้นงานพลาสติกครับทำแบบสายลุยออกทริปท่องเที่ยวกับ คนที่บ้านได้อย่างแบบสุขสบายใจสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์ลายล้อจะเน้นความหรูหราเป็นหลักครับ มันเป็นเงินออกกึ่งกึ่งโครเมียมอ่ะสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีตัดดำตัดอะไรนะ เพราะว่าผมมองว่าการดีไซน์ลายล้อแล้วก็เล่นชุดสีอย่างเงี้ยมันเข้ากับตัวรถโทนดำมากๆเลยนะครับ ยางเพื่อนๆจะได้เป็น Dunlop SP นะครับ ขนาด 225/50 R18 ก็เพิ่มเติมจากล้อรุ่นเดิมครับล้อรุ่นเดิมจะเป็น 17 นั่นเอง กระจกมองข้างด้านบนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวให้ มีไฟ welcome light ให้ รวมทั้งมีกล้อง 360 องศาที่บิวมาได้ดูเนียนตาแบบนี้มาให้นะครับตาสัญลักษณ์ไฮบริดนั่นเอง ชุดกรอบเฟรมนะครับ ก็จะเน้นโทนสีดำพลาสติกแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มือจับประตูเพื่อนๆจะได้เป็น keyless นะครับ ก็ล้วงปลดล็อกนะครับ ก็ทัดตรงนี้ก็คือล็อกจะมีให้เฉพาะผู้นั่งตอนหน้าทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทำมาเป็นสีเงินสวยๆเลยทั้ง 4 บานแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราถอยให้ดูมิติของตัวรถ โคตรบึกบึน <laughs> บึกบึนมากๆนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ครับเพื่อนๆจะได้ตัวที่เป็นหลังคาซันรูฟนะครับ เฉพาะตัวพรีเมียมถึงจะมีนี่ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างเนาะแล้วก็ ด้านหลังครับ shark fin สีเดียวกันตัวรถนะครับผมแล้วก็สปอยเลอร์หลังเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันตัวรถเช่นกัน แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงา gloss แบบนี้เลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ไฟท้าย LED ไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับจะเป็นหลอดไส้อยู่นะ แต่ว่าพวก pattern การออกแบบโคมเนี่ยทำมาเป็นสีดำ gloss นะครับก็คือมันดุมาแล้วล่ะเพื่อนๆแทบไม่ต้องแต่งเลยด้านหลังตรงนี้ก็มีกล้องนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวที่เปิดฝาท้าย แล้วก็ ตามสัญลักษณ์ไฮบริดแล้วก็ INNOVA ZENIX ด้านหลังเขาก็จะมีทำชุดกันชนตรงนี้มาทำให้ตัวรถมันดูบึกบึนขึ้นนะครับ มีการใช้ลวดลายแบบนี้นะ แล้วก็เซ็นเซอร์มี 1 จุด 2 จุดนะครับ ฝั่งละ 2 รวมเป็น 4 แต่ว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเซ็นเซอร์เกี่ยวกับการที่ kick sensor นั่นเองครับ แต่ว่าเราก้มลงมานี่เพื่อนๆจะเห็นยางอะไหล่ครับ ตรงนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับ ขนาด 205/65 เวลาคลิกเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะครับ ให้เรา ติดแล้ว <laughs> มันอยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งของตัวไฟตัดหมอกนั่นเองครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองระบบการหนีบให้ดูว่า <laughs> จะหนีบได้หรือเปล่านะครับ เอื้อ ไม่ได้แรงมากครับผมพอรับได้แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้เด้งขึ้นไปสุดครับ เราอาจจะต้องยกขึ้นไป เองแบบนี้นะครับ ระยะความสูงเนี่ยก็ประมาณหนึ่งผมเหลืออีกประมาณคืบหนึ่งครับแบบนี้เลย ถือว่าใช้ได้แต่ว่าถ้าเราเข้าไปในเมืองครับสถานที่ที่เพดานมันค่อนข้างเตี้ยเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงว่าฝาท้ายมันจะไปชนนั่นเอง ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายครับประมาณหนึ่งผมว่าวางรถเข็นเด็กยังพอได้นะที่เป็น full size นะครับอันนี้เดี๋ยวไว้เราจะไปลองว่า วางได้ถึงขนาดไหนนั่นเองครับการพับเบาะเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับเขาก็จะมี key lock ตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ถอด หัวหมอนผู้นั่งตอนที่ 3 คนตรงกลางเนี่ยเราจะพับมีสิทธิ์ติดครับเขาเลยออกแบบแบบนี้ครับให้เราถอดออกปุ๊บ แล้วเรามาเสียบตรงนี้ครับ นี่ <laughs> แบบนี้นะครับเพื่อ กันให้เราพับเบาะได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็น support <laughs> เผื่อเดินทางกันเยอะนะครับ โอเคเราพับให้ดู นี่เห็นป่ะถ้าผู้นั่งตอน2พับมาเยอะเนี่ยมันจะพับลงไปไม่ได้นะครับ อึ๊บ นี่ ค่อนข้างแฟลตเลยนะครับแฟลตเรียบๆไปแบบนี้เลยนะแล้วตำแหน่งผู้นั่งตอน3นะครับจะได้ที่วางแก้วแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องดูดอากาศนะครับ ฝั่งซ้ายจะได้ช่อง power outlet มาแล้วก็ที่วางแก้วแบบนี้มานะครับแล้วก็มีช่องดูดอากาศเนาะส่วนไฟครับ ไฟด้านหลังเนี่ย <laughs> สามารถเปิดปิดได้นะถ้าไม่ชอบ <laughs> โอเค แล้วก็มีไฟท้ายมาให้ตรงนี้นะสำหรับอ่านหนังสือก็ได้นะครับ แล้วการจะเอาเบาะขึ้นก็ไม่ได้ยากอะไรครับเขามีสายตรงนี้นะ แล้วเราก็ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การปรับระดับให้เราใช้ตัวงัดที่เราพับเบาะลงไปเนี่ย เป็นการปรับพับ โอ้ย โห ปรับได้เอียงได้โคตรเยอะ เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดท้ายดูทางนั้นที่หัวหมอนมันขึ้นแบบนี้จะปิดได้หรือเปล่า ปิดได้ไม่ติดนะครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นในเรื่องการออกแบบครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีเพิ่มเติมครับ เป็นที่เก็บสัมภาระนะครับ เป็นการออกแบบแล้วก็ขึ้นชิ้นงานด้วยพลาสติกค่อนข้างแข็งแรงนะ ผมจับมันมีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับ ทำมาแน่นหนาแบบนี้เลย ผู้นั่งตอน2ปึ๊บ ว้าว ประตูเปิดได้ sizing ค่อนข้างใหญ่ครับ การทำ two-tone เนี่ยจะมีเฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้นเองครับ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ sizing กระจกค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานแบบนี้เลยนะ เปิดขึ้นลงโคตรเร็วนะครับ แล้วก็จะมีการหุ้มหนังตรงนี้ครับ แล้วก็ใช้เป็นสีเงินตัดเนาะ มือเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับผม แล้วก็ช่องวางของแบบนี้เลย แล้วก็มีที่เหยียบเพื่อขึ้นรถ แต่ว่าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเนี่ยคือตัวเก้าอี้นั่นเองครับ ตัวเบาะนะครับผม ถ้าเราอยากจะปรับเลื่อนหน้าถอยหลังเนี่ยให้เรายกก้านตรงนี้ครับ ยันขึ้นแล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลัง ได้ค่อนข้างเยอะนะ เยอะไปถึงแบบผู้นั่งตอนหน้าเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ รางสไลด์มันอาจจะติดๆนิดนึงเพราะว่าของมันใหม่อยู่นะ แล้วก็การปรับของตัวรุ่นพรีเมียมเนี่ยเพื่อนๆจะได้ที่รองต้นขา นะฮะหรือรองน่องเนี่ยที่เป็นการปรับแบบไฟฟ้าเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของคันนี้เลย รวมทั้งการปรับเอนของตัวเบาะครับ เพื่อนๆจะได้การปรับเอนเบาะแบบไฟฟ้า ว้าว รายละเอียดผู้นั่งตอนหลังนะครับผมก็จะได้การปรับ นี่แอร์นะครับ เฉพาะตัวที่เป็น พัดลมนะฮะมี สถานะบอกเนาะนี่แล้วก็แต่ว่ายังปรับอุณหภูมิไม่ได้นะครับ มีช่อง USB เราขึ้นมาให้ดูกันปึ๊บ นี่การเลื่อนหน้าถอยหลังครับ โอ้โหเลื่อนได้โคตรเยอะนะดูดิ อย่างเยอะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับที่รองน่องแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้มีที่พักแขนให้มาแบบนี้นะครับ ผู้นั่งฝั่งขวาตอน2นะเพื่อนๆจะได้ที่วางของแบบนี้นะครับ แต่ที่จริงมันก็ใช้ร่วมกันแหละ มีที่วางแก้วน้ำแล้วก็จะมีถาดมาให้นะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมขึ้นมามีที่วางสำหรับแขวนถุงข้าวแกงให้หน้าหลังด้วยนะ <laughs> การออกแบบของเขา แต่ว่าเวลาปิดเนี่ยมันจะมีสลักอยู่ตรงข้างๆนี้ครับกำแล้วก็ดันลงมา ง่ายๆนะครับ ถือว่าการใช้งานดีอ่ะแล้วก็การพับเบาะการเอนเบาะ smooth ครับอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับก็พยายามเน้นเรื่องความนุ่มนวลแหละครับเห็นไหม มีช่องแอร์ด้านบนให้นะครับแล้วก็ที่แขวนช่องแอร์ตรงนี้แล้วก็ไฟเนี่ยแล้วก็ ตัวที่เป็นไฟ ambient light นะครับเป็นเส้นแสงสีน้ำเงินตรงนี้มาให้ตัว headroom เนี่ยเดี๋ยวเราปรับให้ดูก่อน โคตรเยอะนะครับเหลืออย่างเยอะเลย <laughs> แล้วมันทำให้ดูโปร่งครับบานกระจกการออกแบบด้านบนเนี่ยทำมาได้ดีนะครับแต่ว่า legroom ก็เหลือเยอะเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยถ้าเราไม่เปิดที่วางของขึ้นมาเราก็สามารถ walk through ไปผู้นั่งตอน3ได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดู นี่เห็นไหมเรามาแล้วคันนี้เนี่ยเวลาถ้าเราอยากจะปรับเลื่อนหน้าถอยหลังมันอาจจะมีเทคนิคอยู่เทคนิคหนึ่งครับมันจะมีกลไกอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆดูเห็นไหมนี่ตรงนี้นะให้เรายกขึ้นแล้วก็ เลื่อนหนีมาก็ได้นะ <laughs> แต่เดี๋ยวผมทำกับอีกตัวหนึ่งให้ดูว่าทำงานอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่มีตัวนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัว Smart นะครับเขาจะมีกลไกอยู่ด้านข้างให้เราปรับได้เลยแต่ว่าอันนี้เขาทำให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมก็คือยกปุ๊บแล้วก็เห็นไหมรางมันสไลด์ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ดัน การออกแบบอันนี้คือดีนะ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งหรือว่าไปล้วงให้มันยากนะครับการขึ้นลงรถหรือว่าการปรับระดับสำหรับผู้นั่งตอน3เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับแล้วก็เราจะปรับตัว legroom ให้ดูนะฮะ นี่ legroom คือเราปรับ legroom ประมาณนี้เนี่ยก็ผู้นั่งตอน3ตอน2นะฮะยังนั่งสบายอยู่เลยนะแล้วก็ไอ้ที่วางหัวหมอนนะครับอาจจะต้องปรับขึ้นสูงประมาณนี้รวมทั้งการที่เราจะปรับเอนครับให้เรา ยกขึ้นแล้วก็เอน <laughs> อุ้ย เอนได้โคตรเยอะ เยอะมากนะครับพอปรับเอนเนี่ยตัวเบาะครับมันมีการปรับทั้งที่รองน่องต้นขาของเราเนี่ย เชิดขึ้นด้วยนะครับมันปรับตามสรีระของเราและเอนได้เยอะขนาดนี้รวมทั้ง มันยังไม่ชนกระจกเลยนะตรงหัวหมอนของเรานะครับแล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยทำได้มาค่อนข้างนุ่มนวลแบบนี้เลยนะถือว่าทำมาได้ดีครับแล้วก็มีที่ support สาย belt ผู้นั่งตรงกลางให้ด้วยนะ เบาะนุ่มนุ่มใช้ได้เลย ออกแบบมาได้ดีมากครับมีช่องแอร์ให้ตรงนี้นะครับปรับความแรงไม่ได้จะพึ่งเฉพาะความแรงผู้นั่งตอน2นะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับทั้งสองฝั่งแต่ว่าฝั่งซ้ายดีหน่อยมี power outlet ให้ ผู้นั่งตอนหน้าฝั่งซ้ายนี่ ก็จะเป็นขึ้นเป็นหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นหนัง pattern แบบนี้กระจกออโต้เนาะที่วางแก้วน้ำแล้วก็นี่ครับจะมีช่องระบายอากาศตัวแบตเตอรี่นั่นเองครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยเขาจัดวางไว้อยู่ผู้นั่งตอนหน้า อันนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันจะมีไอร้อนออกมาขนาดไหนเนาะแล้วก็การปรับผู้นั่งตอนหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการปรับแบบ manual นั่นเองครับ แบบนี้เนาะ แต่พวกตัวเบาะเนี่ยทำมาได้นุ่มนวลนะการออกแบบมี pattern เอ่ยอะไรเอ่ยทำมาได้ดูดีมากๆเลยครับ ส่วนคอนโซลครับหุ้มหนังด้านบนจะเป็นพลาสติกนะแล้วก็มีช่อง power นะให้1สล็อตนะครับที่วางของรวมทั้งนี่ที่วางแก้วน้ำด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น soft box ครับ ฝั่งคนขับปุ๊บ นี่ หนังนะครับอันนี้หนังนุ่มๆนะครับ ระบบล็อกก็จะมีออโต้ทั้ง4บานนะครับแต่ว่าเขามีไฟสัญลักษณ์บอกว่าเป็นฝั่งคนขับเนาะระบบล็อกตรงนี้มีมาให้แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีผู้นั่งตอนหลังมาให้ด้วยนะถ้าทำมาทั้ง4บานมันจะ work มากๆครับ ที่วางแก้วน้ำที่วางของนะครับผมแล้วก็การปรับเบาะแบบไฟฟ้าแต่ว่าไม่ได้มี lumbar support มาให้นะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งยังเป็นแบบปกติอยู่ที่เปิดฝาถังน้ำมันที่เปิดฝากระโปรง มีกดกล้อง360องศามาให้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าตัว Smart ตรงนี้จะโดนหายไประบบไฟออโต้เปิดฝาท้ายนี่มีมาให้นะครับที่วางแก้วน้ำนี่แล้วก็นี่ครับหุ้มหนังมาเดินด้วยสีโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นพลาสติกเนาะ ก็ตัดแสงอัตโนมัตินะครับด้านบนจะมีระบบที่เปิดตัวซันรูฟนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นการเปิดม่านแล้วก็เปิดซันรูฟนะครับแล้วก็นี่มีแยกด้วยนะเปิดเฉพาะตัวด้านบนมาให้เนาะตัวไฟด้านบนจะเป็นแสงสี warm นะแล้วก็ที่เสียบนามบัตรนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่มีไฟมาให้ด้วยนะครับแต่งหน้ามีให้ไหมทั้งสองฝั่งมีมาให้ครับ นี่แบบนี้เลยพวงมาลัยครับ touching เนียนๆนะครับมีระบบช่วยเหลือต่างๆมาให้อันนี้เดี๋ยวไว้เราไปลองให้แต่ที่แตกต่างกับรุ่น Smart คือเพื่อนๆจะได้แป้น Paddle Shift มาให้นะครับมีบวกกับลบเนาะแล้วก็หน้าจอ TFT 7 นิ้วนะครับผมแล้วก็ มีรายละเอียดบอกชัดเจนรวมทั้งจอ 10.1 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto Apple CarPlay นี่รองรับแบบไร้สายด้วยนะมีการกดต่างๆนะ pattern จะเป็นสีดำ gloss ระบบแอร์ ยังไม่แยกนะจะเป็นอุณหภูมิกับพัดลมรวมอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับหัวเกียร์จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้มีเกียร์ S ให้ด้วยนะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold โหมดการขับขี่ EV Mode แล้วก็ปิด traction ช่อง USB Type C แล้วก็ช่อง USB สำหรับ Connect Type A นะครับที่วางแก้วน้ำ sizing ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นที่วาง มือนะครับช่องลึกใช้ได้เลยนะแต่ว่าไม่ได้มี ไฟให้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรุ่นพรีเมียมสีนี้คือสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกับรุ่น Smart กันว่ารุ่น Smart มีอะไรที่แตกต่างแล้วก็เพียงพอกับความต้องการหรือเปล่า